เจ้าสาวชาวฟิลิปปินส์ถูกฆาตกรรมในบาหลีเพียงสองวันหลังแต่งงาน เสียงพาดหัวปรากฏขึ้นในความเงียบเหมือนมีใครมากระซิบในหูเสียงนั้น ไม่ดังไม่เร่งรีบแต่ก้องสะท้อนอยู่ในใจผู้ฟัง คืนที่ควรเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของคู่บ่าวสาวกลับมีเพียงเสียงลมหายใจสั้นขาดขาดเหมือนคนกลัวความมืดบนเตียงสีขาว ในโรงแรมหรูไม่มีรอยเลือด ไม่มีการต่อสู้แต่กลับมีเงาแห่งความไม่ไว้ใจที่ทิ้งร่องรอยลึกยิ่งกว่ามีด หญิงสาวยิ้มในงานแต่งงานแต่ในดวงตาเธอเหมือนมีอะไรซ่อนอยู่เงาสะท้อนในแก้วแชมเปญเหมือนกำลังบอกว่าความลับไม่เคยตายไป สามีของเธอจับมือเธอแน่น แต่ในใจเขากลับเต็มไปด้วยเสียงกระซิบเสียงถามซ้ำๆว่า เธอเคยรักใครมาก่อนใช่หรือไม่ เรื่องราวนี้ไม่ใช่เพียงการฆาตกรรมมันคือการต่อสู้ระหว่างความรักความเชื่อใจ และอดีตที่ไม่อาจลบได้บนเกาะที่ผู้คนเชื่อว่ามีวิญญาณเฝ้ามองทุกลมหายใจเหมือนมีสายตาที่ไม่อาจมองเห็นกำลังจ้องอยู่ เสียงเงียบๆก่อนโศกนาฏกรรมมักดังที่สุดในใจคนที่รอดชีวิต ในค่ำคืนที่บาหลีเต็มไปด้วยแสงเทียนและเสียงคลื่นสลับกับเสียงดนตรีงานแต่งทุกคนเห็นคู่บ่าวสาวยิ้มให้กันแต่เบื้องหลังรอยยิ้มของหญิงสาวชาวฟิลิปปินส์ดวงตาของเธอกลับไม่เคยนิ่งเลยมันสั่นเล็กน้อยเหมือนคนที่ฝืนยิ้มเพื่อปิดบังอะไรบางอย่าง เธอชื่อมารีหญิงสาวรูปร่างบอบบางหน้าตาอ่อนโยนเธอเติบโตมาในครอบครัวที่เคร่งศาสนาความรักครั้งแรกของเธอไม่ใช่ชายแต่เป็นหญิงสาวอีกคนหนึ่งเพื่อนสนิทที่เธอเคยรักอย่างลึกซึ้งในวัยเรียนความรักนั้น เธอไม่เคยพูดถึงออกเสียงเพราะมันคือความลับที่อาจทำให้เธอถูกตัดสินถูกมองว่าไม่บริสุทธิ์และไม่คู่ควรกับการแต่งงาน ในคืนแต่งงานเธอมองสามีคนไทยชื่อกฤษเขาคือชายหนุ่มที่ดูอบอุ่นจริงใจและเปี่ยมด้วยความรักเขาเชื่อว่าเธอคือรักแท้เธอคือผู้หญิงที่พระเจ้าส่งมาให้แต่ในใจลึกๆของเขาก็เหมือนทุกคนเขาต้องการความมั่นใจต้องการความจริง หลังพิธีเสร็จสิ้นทั้งคู่กลับเข้าห้องพักในโรงแรมหรูกฤษนั่งนิ่งมองเจ้าสาวที่กำลังปลดผมยาวออกจากมวยผูกความเงียบเต็มห้องเหมือนเสียงคลื่นก็หายไปเหลือแต่จังหวะหายใจที่ไม่ตรงกัน เธอรักฉันจริงๆใช่ไหมกฤษถามด้วยเสียงเรียบแต่แววตาไม่อาจซ่อนความหวั่นไหว มารียิ้มพยักหน้าแต่เธอไม่ได้ตอบทันทีเพียงกระซิบว่าฉันเลือกคุณแล้ว คำว่าเลือกทำให้หัวใจชายหนุ่มสะดุดเพราะมันไม่ใช่คำว่ารัก ในจิตใจมาเรียความทรงจำเก่าๆยังตามหลอกภาพรอยยิ้มของหญิงคนที่เธอเคยรักยังคงซ้อนทับอยู่ในหัวใจเสียงหัวเราะเก่าๆกลับมาก้องเหมือนเงาที่ไม่ยอมจากไปเธอไม่กล้าบอกกฤษเพราะเธอรู้ว่าผู้ชายไทยหลายคนผูกพันกับความเชื่อว่าผู้หญิงที่แต่งงานต้องบริสุทธิ์ต้องไม่มีเงาของอดีตที่บาดลึกกฤษเองก็กำลังต่อสู้กับเสียงในหัวเขาเติบโตมากับความเชื่อไทยๆที่ว่า หากคู่ครองมีความลับชีวิตคู่จะล่มสลายเขาเคยฟังยายเล่าเรื่องนกเค้าแมวร้องหน้าบ้านก่อนใครบางคนตายเขาเคยเชื่อว่าเงาที่ไม่พูดความจริงคือเงาที่พาโชคร้ายมาอยู่ในบ้านทุกความเงียบของมาเรียทำให้เสียงเตือนในใจเขาดังขึ้นเรื่อยๆคืนนั้นมาเรียฝันเธอฝันเห็นหญิงคนรักเก่ามายืนอยู่ริมทะเลมือชี้ไปที่เธอแล้วพูดว่าอย่าทำร้ายหัวใจตัวเองด้วยการโกหกเธอตื่นขึ้นมากลางดึกเหงื่อชุ่มทั้งตัวหันไปมองกฤษที่กำลังนอนข้างๆแต่ตาของเขาไม่ปิดเขานอนตาเปิดอยู่เงียบๆความเงียบตรงนั้นทำให้มาเรียรู้ว่าเขาก็ฝันร้ายอยู่เหมือนกันเพียงแต่ฝันของเขาคือความสงสัยที่ยังไม่ได้คำตอบ กริดหันมามองเธอ เธอเคยมีใครก่อนฉันไหม มาเรียนิ่งไปนานเธอรู้ว่า หากโกหกเสียงในใจจะไม่หยุดแต่หากพูดความจริงความรักที่เธอเพิ่งสร้างอาจพังลงตรงหน้า ฉันเคยรักใครบางคน เธอพูดเสียงแผ่วดวงตาสั่นเหมือนน้ำตาจะไหล กริดถามต่อทันที ผู้ชายหรือผู้หญิง คำถามนี้ทำให้หัวใจมาเรียเหมือนหยุดเต้นเธอไม่ได้ตอบทันทีเพียงหลบตาสะกดลมหายใจน้ำตาคลอในแววตาการนิ่งเงียบของเธอคือคำตอบที่ดังยิ่งกว่าคำพูด กริดหลับตาเขาได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นแรงความรู้สึก ถูกทรยศ เริ่มคืบคลานมาในอกแต่สิ่งที่เจ็บยิ่งกว่าคือภาพ ลงบนกระดาษเธอกลัวว่าเธออาจจะสูญเสียทุกอย่างเพราะความจริงที่ไม่อาจเปลี่ยนแปลงกริดเดินเข้ามาเห็นสมุดเล่มเล็กเขาไม่ได้พูดแต่ดวงตาเต็มไปด้วยความอยากรู้มาเรียรีบปิดสมุดหัวใจเต้นแรงความเงียบนั้นคือการสารภาพที่เธอไม่ตั้งใจจะสารภาพ ความจริงแต่สิ่งที่เห็นคือแววตาสองชั้น ชั้นหนึ่งคือความรักที่เธอมีให้เขาอีกชั้นคือเงาที่เธอไม่เคยปล่อยไป คืนนั้นมาเรียฝันอีกครั้งเธอเห็นผู้หญิงคนนั้น ยืนอยู่ริมทะเลอีกครั้งคราว ลุกขึ้นก้าวเข้ามาใกล้เงาของเขาทาบลงบนร่างเธอ เธอพูดคำว่าเลือกอีกแล้ว สำหรับฉันมันไม่ใช่ความรักมันเหมือนฉันเป็นแค่ตัวเลือกที่สองตัวเลือกที่ปลอดภัยกว่า มาเรียก้มหน้ามือสั่นจนสมุดหล่นลงพื้นเสียงกระแทกนั้นดังสะท้อนในหัวใจทั้งคู่ ความเงียบก่อตัว ใกล้เข้ามาทุกลมหายใจเหมือนเป็นการนับถอยหลังไปสู่สิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เสียงคลื่นทะเลยามดึกดังต่อเนื่องเหมือนเสียงหัวใจที่เต้นไม่เป็นจังหวะในห้องมืดกริดยืนนิ่งอยู่ริมระเบียงสายตาเหม่อมองความว่างเปล่าส่วนมาเรียนั่งขดตัว ไม่สดใสเหมือนวันแรกๆอีกต่อไปฟ้าหม่นเทาเมฆปกคลุมราวกับธรรมชาติเข้าใจความสูญเสียที่เกิดขึ้นในคืนที่ผ่านมา ห้องพักที่เคยประดับดอกไม้หอมยังคงเงียบมีเพียงกลิ่นน้ำหอมเจือจางปนกลิ่นเข้มของทะเลมาเรียนั่งกอดเข่าบนเตียงดวงตาบวมแดงเสียงหัวใจยังสั่นสะท้อนเหมือนเครื่องดนตรีที่สายขาดเธอไม่รู้ว่าคืนนี้ผ่านไปได้อย่างไรสิ่งที่เหลืออยู่ในใจมีเพียงเงาของคำพูดและความเงียบที่กรีดลึกกว่ามีด กริดหายไปจากห้องเขาออกไปตั้งแต่เช้ามืดโดยไม่ทิ้งข้อความไม่เหลือคำลามีเพียงสมุดเล่มเล็กของมาเรียที่ตกอยู่บนพื้นเมื่อคืนถูกวางกลับบนโต๊ะอย่างเรียบร้อยราวกับเป็นสัญญาณเงียบๆว่าเขาได้เปิดอ่านและเขาได้รู้ทุกอย่างแล้ว มาเรียเอื้อมมือไปหยิบสมุดนั้นขึ้นมาพลิกดูหน้าที่เขียนด้วยลายมือของเธอเองแต่ทุกตัวอักษรกลับเหมือนบาดลึกลงในใจข้อความที่เคยเป็นเพียงบันทึกความทรงจำตอนนี้กลายเป็นมีดที่เธอเอง หรือไม่